นายกตอบแล้วนะครับแจกเงิน สี่พัน คนละครึ่งเฟสสอง เมื่อไหร่มีคุณผู้ชมถามมานะครับสตังก็ไปตามข่าวให้กับข่าวสตางค์มีเดีย ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับสำหรับการแจกเงิน สี่พัน คนละครึ่งเฟสสอง นั้นนะครับรัฐบาลนะครับนำโดยนายกเนี่ยก็บอกว่าจะเริ่มแจกเดือนมกราคม หกเก้า แน่นอนนะครับแต่ว่าคนที่จะได้รับ สี่พัน เนี่ยไม่ใช่ทุกคนนะครับจะต้องเป็นคนที่ตกหล่นในเฟสแรกหรือว่าลงทะเบียนไม่ทันในเฟสแรกคุณจะได้รับเฟสสอง สี่พัน นั่นเองนะครับส่วนคนที่เฟสแรกนะครับก็มีโอกาสได้รับในเฟสสองเหมือนกันแต่จะได้แค่ สองพัน เพราะคุณได้ไปแล้ว สองพัน ในเฟสแรกใช่ไหมครับทุกคนจะได้เท่ากัน สี่พัน หมดเลยนะครับส่วนการลงทะเบียนนั้นนะครับจะเกิดขึ้นวันไหนและลงทะเบียนอย่างไรจะไปตามข่าวให้นะหากคุณผู้ชมท่านใดที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งนะครับก็สามารถไปถามได้ที่ Facebook Page ข่าวสตางค์มีเดียนะครับหรือว่าคอมเมนต์มาถามใต้ล่างได้ที่คอมเมนต์วิดีโอใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับก็จะไปตามข่าวให้อยากดูข่าวคนละครึ่งอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยแล้วเจอกันในข่าวหน้าครับ